สวัสดีครับ อยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งนะเพื่อนๆก็มาดูอาจารย์ต๋อง ครับ เอ็ม เจ็ดสิบ ปั่นนานะครับ เอ็ม หกสิบ ก็เฟืองจะหมุน แตกนะครับรออะไรอยู่นะครับ ก็มาดูอาจารย์ต๋องนะครับ คนเดียวเหงาๆแล้ววันนี้ปั่นนา เอ็ม หกสิบ ก็วันนี้ก็ไป ไปดันนานะครับไอวันไลโลขับอยู่นะครับ ใส่ห่างสามไปยี่สิบหกนะครับโครงของฟอร์ดนะครับหนักมากนะครับ เดี๋ยวเราดูอาจารย์ต๋องเสร็จเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดู ว่า เอ็ม หกสิบ ลากห่างสามจะไหวไหมนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์นะครับ ถามผมว่าทำไมไม่ซื้อรถรุ่น L มาใช้ไว้ปั่นนานะครับ ก็งานส่วนมากนะครับงานของผมจะเป็นงานตีแห้งนะครับตีน้ำผมก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า รถรถเราใหญ่ก็จริงนะครับแต่งานไปไวกว่านะครับ เหมือนที่ผมเลือกรถรุ่น M มาไว้ปั่นนาแห้งนะครับคือว่า บางปีนะครับฝนแรงนะครับ รถเล็กนี่จะปั่นเข้าไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็งานก็ไปช้านะครับ รถใหญ่ มันจะหมุนโรตารี่มันกว้างนะครับ แล้วก็อัตราการกินน้ำมันมันก็ผมว่า วันหนึ่งนี่แถวบ้านผมจะใช้แค่เกียร์สองสองเตาสามเตานะครับ ในการตีแห้งนะครับ ก็เฉลี่ยน้ำมันไร่ละประมาณ ร้อยนะครับร้อยร้อยกว่าบาทนิดๆนะครับ งานก็จะไปไวอยู่นะครับวันหนึ่งก็ประมาณสิบ สิบกว่าไร่นะครับเยอะสุดก็ประมาณสิบห้าไร่นะครับ แถวบ้านผมก็จะปั่นปั่นแห้งนะครับ ปั่นแบบนี้นะครับ ก็เขาจะไม่นิยมไถไถเยอะนะครับ จะนิยมปั่นนะครับ เพราะว่า เขาจะเอารถไถเล็กนะครับ รถไถเล็กเก็บเอานะครับ รถไถเดินตามนะครับ ก็ปั่นแบบนี้ก็ตกอยู่ที่ไร่ละหกร้อยบาทนะครับ ไร่ละหกร้อย ผมว่าถ้าเปลี่ยนปลายท่อใน เอ็ม เจ็ดสิบ นี่เสียงน่าจะลั่นมากนะครับ ก็เงาๆเลยครับจานตองวันนี้ แปดไร่นะครับเศษละสี่ไร่นะครับ เงาๆเลยครับคันเดียวครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอแจ้ห่มนะครับ วัดหลวงปู่ผาแดงนะครับ หรือว่าวัดพระบาทนะครับ ดอยพระบาทนะครับ ก็ยอมรับนะครับจอมูลของ ของพี่อาทิตย์นะครับ หรือว่าช่างอาทิตย์ลงกลึงนะครับ แม่ขจารนะครับ ผมซื้อมาเก้าหมื่นกว่านะครับ ซื้อมาเก้าหมื่นกว่านะครับ ใช้มาสามปีแล้วนะครับโดนตอโดนหินนี่ ก็ถือว่าทนนะครับ ไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับ สามปีนะครับ ปั่นงานหนักตลอดปีเลยครับ ก็ทำไมถึงใช้ เกียร์ที่ปั่นช้านะครับ แรงงานน้อยนะครับ คือว่าถ้าเราใช้เกียร์ไวนะครับ สามเตาสี่เตานี่จะเข้าดินไม่ลึกนะครับ เขาก็ไม่จ้างนะครับรายละหกร้อยนะครับ ก็เน้นคุณภาพนะครับ เน้นผลงานนะครับ ก็ช้าหน่อย ไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมก็ยอมรับนะครับ อาจารย์ตองนะครับ ขับรถใจเย็นอยู่นะครับ ทำงานมีฝีมือนะครับ มีงานตลอดปีนะครับ มีงาน ต่อๆไปนะครับ ถ้าเวลาเรารีบนะครับ รีบเอางานเยอะนะครับ เอางานเยอะเงินเยอะนะครับ ถ้ารีบเกินก็ผลงานก็อาจจะไม่ดีนะครับ เขาก็จะไปเล่าต่อๆกัน แล้วก็เราจะไม่มีงานทำนะครับ ถ้าเราได้ทำแล้วก็ทำดีให้ถึงที่สุดนะครับ หนักนิดเบาหน่อยนะครับ ก็ถือว่าช่วยเจ้าของไร่ไปนะครับ โอ้ ถ้าเปลี่ยนไปท่อนี่โหดจัดแน่นอนนะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิป ในวันและโลดันนานะครับ ดูว่าลากห่างสามนะครับ จานยี่สิบหกนิ้วนะครับโครงของฟอร์ดนะครับ จะลากไหวไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ บ๊ายบายครับ